꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสอน AFK Reroll ยังไงให้ได้เยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องอยู่จอเลย อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือตัวละครเยอะๆเลยนะ แล้วผมแนะนำว่าปั้นมา ก็พอสมควรแหละ ถ้าเกิดเราเล่นจนเกือบจะ end game แล้วมันก็น่าจะมีตัวละครที่พอจะแบกได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอ freeze ก่อน item อ่ะ freeze ไป โอเค ประมาณนี้ max แล้วจุดที่เราจะ AFK ก็ไม่ใช่ที่ไหนหรือไม่ไกลเลยก็ตรงนี้เลยนี่ ตรง S มาตะคีตรงexpansion ผมอ่านถูกป่ะว่าช่างแม่งเถอะแล้วก็ 2 อันนี้ที่เราจะ AFK ส่วนอันที่ 3 นี่คือเป็น off เฉยๆก็คือใครจะใช้ด้วยก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนถ้าใครอยากได้ก็ลองเอา AFK ของผมไปประยุกต์ใช้ดูก็ทำได้เหมือนกัน แต่ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทำ reroll 2 อันนี้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะไป AFK ใน UgPhone แล้วกัน เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปทางแอป ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปตรงโปรแกรม UgPhone แล้วกัน และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย 100% ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเคแล้วเราก็มาอยู่ในโปรแกรม UgPhone ก็อย่าลืมโหลดแอป Auto Clicker มาแล้วกันนะ แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้ ปรับตรงนี้ ความล่าช้าเนี่ยให้เป็น 1 วินาทีนะน้องๆ วินาทีประมาณนี้ แล้วก็ไปตั้งค่าต่อ พอเราปรับ 1 วินาทีเราก็ทำการเรียกใช้งานมันได้เลยนะปึ๊บตรงนี้เลย โอเค เราก็เข้าไปที่ Roblox ได้เลย โอเค ผมจะแนะนำให้เข้าเป็นเซิร์ฟ V นะ เพื่อกันไม่ให้แบบมีตัวละคร player อื่นมาดันเราให้มันหลุดเฟรมได้ ก็ไปที่เซิร์ฟ VIP ของตัวเอง หรือว่าสร้างเซิร์ฟมาเลย ปึ๊บผมขอ รอแป๊บ โอเค เซิร์ฟ V ไปเข้าไปเลยเอาทำไมมีผมอยู่ข้างในวะน่ะ โอเค เราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อย เราก็เดินไปทางS บัตรคีได้เลย ตรงนี้ มันน่าจะมีปุ่ม warp นะ โอเค พอเราอยู่ตรงนี้เราก็เล็งดีๆนะ แบบว่าเราจะอยู่จุดตรงนี้นะ แล้วเราก็ mark เลข1ไว้เลย แป๊บนึงนะ ทำไมมันหันเองวะ สงสัยพี่ อ๋อ พี่ติด S เกินไป แม่งโม emote มัน <laughs> พากล้องเคลื่อนที่เลย โอเค กดเลข1มา อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็กดเล่นไปหนึ่งที ผมแนะนำเลข2ไว้ตรงนี้ อ่ะ ไว้ตรงนี้ประมาณตรงล่างๆหน่อยนะ ผมว่าแนะนำให้ล่างๆหน่อย แล้วก็เลข3ซ้ำที่เดิม ล่างๆหน่อย ประมาณนี้ ชัวร์เอาให้ชัวร์ปุ๊บ เลข1กดตรงนี้ เลข2ตรงนี้ แล้วเลข4ให้กดตรงนี้ claim reward ตรงนี้เลย ผมแนะนำให้กด เล่นไปก่อนทีนึงนะ จะได้แบบเหมือนผมไง ให้มัน claim reward ตรงนี้ 4 แล้วก็ 5 ไว้ตรงนี้ เลือกเป็นด่าน 2 ส่วน 6 ไว้ตรง claim reward ตรงนี้ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็กด play สักรอบหนึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้ อ่ะ เคม แป๊บนึงนะ เราต้องรอ โอเค มันมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดคลิก คลิกไปก่อน อันนี้ไม่ต้องห่วง ปึ๊บ คลิก โค้ด ถ้าเรา วางปุ่ม 7 เรียกปุ่ม 7 มาระวางไว้ตรงนี้ ประมาณตรงนี้เลย ปุ่ม 7 แล้วเราก็รันอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้มันกด ประมาณ 7 วิ โอเค มันก็กดออกแล้วเห็นไหม แล้วปุ่ม 8 เป็นการเลือกตัวละคร ผมก็จะเลือกตัวละครแล้วกัน อ่ะ ประมาณตรงนี้อ่ะ สมมุติเราจะเลือกตัวละครตรงนี้ ปึ๊บ 8ก่อนที่จะเลือกผมแนะนำให้ปรับตรงนี้ก่อนนะ มาปรับ ตรงนี้ก่อนไหนวะ นี่แท็กนี้ ปรับอันนี้ ให้เป็น damage confirm มันก็จะเลือกตัว damage ที่แรงๆมานะ แล้วก็ปรับ 8 9 10 10 นี่เอาดีไหมนะเอาเถอะ11 12 แล้วก็ 13 มันจะวางได้ทั้งหมด 6 ตัวนะที่เราจะเอาไปใช้ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถมัน no select อยู่ ตอนนี้เราก็ทำการกดเลือกไปได้เลย สมมุติมันกดเลือกไปปุ๊บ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 เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะ run ไปอีกทีดีกว่า เพื่อให้มันสมจริง โอเค กดนี่ confirm กดปุ๊บ รอสักแป๊บกดเลือกปุ๊บปุ๊บ โอเค 13 พอเราเลือกทั้งหมด 6 ตัวแล้วใช่ไหม เราก็ไปที่ 14 ได้เลย ไปกดตรงนี้ยืนยัน มันก็จะยืนยัน สมมติเรายืนยันปุ๊บ เราจะมีให้กด confirm ตรงนี้ ผมแนะนำนะ 15 เนี่ย เอาตัวกลมๆตรงนี้ไว้ตรง C ตรงกลางได้เลย นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลอง run อีกสักรอบหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้มันรวนปุ๊บ ตรงนี้ โอเค มันก็จะ run อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะ run ยังไงปุ๊บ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  5ยืนยันตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ไปที่ 16 ต่อเลย ตรงนี้ สตาร์ท โอเค เราจะไปทีละขั้นทีละตอนนะ มาตรงนี้ ปึ๊บ ให้มันชัวร์ โอเค ปึ๊บ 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 แล้วก็กด confirm แล้วกด start เรียบร้อย1ที แล้วคราวนี้เราก็ เห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปอีกทีหนึ่งเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ confirm start เรียบร้อย ก็คือจะครบแล้วตอนนี้ มันก็จะ loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่มีก็ปุ่มสุดท้ายที่เราจะทำก็คือปุ่มที่ 17 ตรงนี้เป็นปุ่ม leave ตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้เลยนี่ เสร็จแล้วสำหรับการ AFK Reroll วันหนึ่งผมตกประมาณสัก 150 หรือ 200 ได้เลยนะ จริงๆ วันหนึ่งอะถ้าเกิดน้อง AFK ใน UgPhone ก็คือทั้งวันทั้งคืนได้เลย ก็ประมาณนี้นี่ ก็จะสตาร์ทปุ๊บ เห็นไหมไม่มี ไม่มี อันนี้รอ 4 ชั่วโมง อันนี้นานหน่อย ก็กด leave ไปได้เลย รอ leave หรือใครถ้าอยากจะฟาร์มออฟอันนี้ไปด้วยก็สามารถประยุกต์ของผมใช้ได้นะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน น้องก็ตั้งอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มที่ 8 แต่ว่าต้องขยับอะไรหลาย ๆ อย่างหน่อยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ถ้าน้องเสร็จแล้วน้องก็ save ได้เลย ผมจะ save เป็นชื่อ AFK Reroll All Star Tower Defense X แล้วกันนะ ปุ๊บ แล้วก็บันทึกได้เลย แล้วคราวนี้น้องก็กดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลย เนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยได้เลยเนี่ย เห็นปะ แล้วน้องก็กดปิดไปเลยนะ ก็คือปิดเครื่องไปได้เลย เพราะว่ามันก็ทำงานให้เราอยู่เหมือนเดิม ดู ปุ๊บ เห็นไหมมันก็ยังทำงานให้เราอยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับการ AFK Reroll ใน All Star Tower Defense ถ้าน้องชอบคลิปนี้น้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ ไปละ
お前はもう死んでいる。